ค่ะแล้วก็พบกับพวกเราสองคนอีกแล้วนะคะ
ครับแล้ววันนี้เราสองคนครับมาอยู่กันที่ตลาดค้าส่งเครื่องสำอางที่ใหญ่ที่สุดในจีนกันครับซึ่งอยู่ที่นคร Guangzhou นะครับหรือเรียกว่าเหม่ยป๋อเฉิงครับผมอย่างที่ทุกคนทราบกันนะครับว่าจริงๆแล้วตลาดเครื่องสำอางในจีนเนี่ยจริงๆแล้วใหญ่เป็นอันดับ 2 ของโลก รองจากสหรัฐ และยิ่งกว่านั้นก็คือมณฑลกวางตุ้งเนี่ยเป็นมณฑลที่มีส่วนแบ่งทางการตลาดในอุตสาหกรรมเครื่องสำอางเนี่ยใหญ่ที่สุดในจีนด้วย ซึ่งถ้าเกิดคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยมากถึง 60%เลยนะครับน้องโท
เยอะมากบอกวิสาหกิจที่แบบผลิตเครื่องสำอางเนี่ยมีมากถึง
เครื่องสำอาง
2,600 แห่งในมณฑลกวางตุ้งเลยทีเดียวถือว่าเยอะมาก
ถือว่าเยอะมากจริงๆนะครับแล้วจริงๆแล้วที่สำคัญเนี่ยมณฑลกวางตุ้งเนี่ยก็อาจจะถือว่าเป็นมณฑลที่ถือว่าเป็น capital ของอุตสาหกรรมเครื่องสำอางของจีนเนาะตัวรัฐบาลมณฑลกวางตุ้งเองเนี่ยจริงๆก็สนับสนุนอุตสาหกรรมเครื่องสำอางโดยที่ผ่านมาล่าสุดเลยนะครับด้วยเดือนมกราคมเนี่ยมีออกนโยบายว่าต่อไปนี้เนี่ยมณฑลกวางตุ้งจะส่งเสริมอุตสาหกรรมเครื่องสำอางเนี่ยให้ดีมากยิ่งขึ้นคือหันไปเน้นด้านคุณภาพมากกว่าเรื่อง mass แทนนะครับที่สำคัญเนี่ยมณฑลกวางตุ้งเองเนี่ยตั้งเป้าหมายที่จะสนับสนุนแบรนด์
อืม
local ให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นซึ่งมณฑลกวางตุ้งเนี่ยได้อัดเงินลงทุนไปมากกว่า 15,000 ล้านหยวนเลยทีเดียว เป็นการเขาเรียกว่าจัดสรรงบประมาณที่จะไปเน้นเรื่องการพัฒนาแล้วก็วิจัยที่มันเกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง โดยมณฑลกวางตุ้งเองเนี่ยก็มีเป้าหมายที่จะพัฒนาตลาดเครื่องสำอางของมณฑลกวางตุ้งเองเนี่ยให้ขยายเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วย ซึ่ง Guangzhou เนี่ยนอกจากที่จะมีตลาดค้าส่งเครื่องสำอางที่ใหญ่ที่สุดในจีนแล้วเนี่ยที่เรามากันวันนี้เนี่ยมณฑลกวางตุ้งยังมีการสนับสนุนอุตสาหกรรมในด้านนี้อื่นๆยังไงบ้างครับ
นคร Guangzhou เนี่ยก็ตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะเป็น Beauty Capital พี่ปีในระดับโลกกันเลยทีเดียว
โอ้ไม่ใช่จีนแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วในฐานะที่ตั้งเป้าหมายสูงขนาดนี้เนี่ยเขาจะมีการผลักดันอะไรบ้างคะพี่ปี
อย่างแรกเลยนะครับ ตัวนคร Guangzhou เองเนี่ยตั้งเป้าหมายก่อนว่าในปี 2025 จะเพิ่มมูลค่าของอุตสาหกรรมความงามหรือว่าอุตสาหกรรมเครื่องสำอางในนคร Guangzhou เนี่ยให้มากถึง 100,000 ล้านหยวนเลยทีเดียวนะครับโดยในระหว่างนี้นะครับนคร Guangzhou เนี่ยก็มีการจัดตั้งสวนอุตสาหกรรมที่คล้ายๆว่าเป็นพื้นที่ที่รวมโรงงานผลิตเครื่องสำอางที่มีคุณภาพตั้งอยู่ที่นคร Guangzhou นะครับก็คือเขตปายหยุนก็คือไม่ไกลจากตัวตลาดค้าส่งที่เรามาอยู่กันตรงนี้วันนี้นะครับที่พี่ศึกษาดูนะครับเขาก็บอกว่าสวนอุตสาหกรรมความงามของนคร
ค่ะ
Guangzhou เนี่ยก็ประสบปัญหานะครับแต่ปัญหานั้นก็คือที่ดินไม่พอก็คือเขาอยากขยายสวนอุตสาหกรรมเพื่อเป็นที่ตั้งโรงงานเนี่ยให้มีมากยิ่งขึ้น
อ๋อ แล้วทีนี้เขาจะขยายไปที่ไหนบ้าง
ก็ขยายไปตามเมืองที่อยู่ใน GBA ซึ่งก็จะมีเจ้าชิ่งจงซานตงกวานแล้วก็มีฝอซานครับ
อืม
เราก็เข้ามาอยู่ในเหม่ยป๋อเฉิงแล้วนะครับซึ่งเป็นตลาดค้าส่งเครื่องสำอางที่ใหญ่ที่สุดในจีนเลยน้องโทสังเกตเห็นผลิตภัณฑ์อะไรบ้างครับ
ค่ะ ที่เห็นอะมันไม่ได้มีแค่แบบพวกเครื่องสำอางอะไรอย่างงี้เนาะแต่ว่ายังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆที่ใช้ในเหมือนแบบพวกซาลอนหรืออะไรอย่างงี้ด้วย
อ๋อซึ่งก็คือมีทั้งผลิตภัณฑ์ที่เป็นเครื่องสำอาง อุปกรณ์ทุกสิ่งอย่างที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมความงามทั้งหมดไม่ใช่แค่เครื่องสำอางอย่างเดียว
ใช่ ใช่
น้องโทแล้วเรื่อง channel อ่ะช่องทางการจำหน่ายของเครื่องสำอางในจีนนี่เป็นยังไงบ้างน้องโทว่า
ก็เหมือนกับผู้บริโภคส่วนใหญ่ที่เขาอะสนใจการโฆษณาการตลาดทางออนไลน์มากขึ้น ก็จะใช้แบบพวก KOL หรือ KOC อะไรอย่างงี้
ครับน้องโนมเมื่อกี้เราก็ไปตลาดค้าส่งเครื่องสำอางที่ใหญ่ที่สุดในจีนมาแล้ว
ค่ะ อือฮึ
ตอนนี้เนี่ยเรามาอยู่กันที่ห้างสื่อสร้างเทียนเหอนะครับที่อยู่ในตัวเมือง
ค่ะ
ซึ่งเป็นห้างที่วัยรุ่น Guangzhou ส่วนใหญ่เนี่ยมาเดินกัน นอกจากมณฑลกวางตุ้งแล้วหรือว่านคร Guangzhou จะมีอุตสาหกรรมเครื่องสำอางที่เฟื่องฟูแล้วนะครับวัยรุ่นเนี่ยที่จะซื้อเครื่องสำอางเนี่ยเขามีช่องทางในการซื้อเครื่องสำอางยังไงบ้างครับน้องโท
เดี๋ยวนี้นะคะคนวัยรุ่นโดยเฉพาะคน Gen Z เนี่ย
อืม
ก็จะนิยมซื้อสินค้าออนไลน์อะไรอย่างงี้มาก
ครับ เขาจะมีแพลตฟอร์มอะไร
ใช่ก็จะมีแพลตฟอร์มอย่างเถาเป่าปิ่นตัวตัวอะไรอย่างงี้
รวมถึงโต่วอินเพราะว่าพี่ทราบมาว่าจริงๆแล้ววัยรุ่นจีนเนี่ยใช้โต่วอินหรือว่า
ค่ะใช่
Red Little Book เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่จะเลือกสินค้าก่อนที่จะเข้าไปซื้อในแพลตฟอร์มที่เป็นแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซทั่วไปถูกไหมครับ
อือฮึ ค่ะ อ่าฮะ ก็คือเหมือนดู KOL กับ KOC เนาะว่าแบบเขารีวิวสินค้ายังไง
อืม ใช่ใช่ใช่ครับ
ดีหรือเปล่าเนาะเป็นประสบการณ์ใช้จริง
เพราะว่าวัยรุ่นอย่าง Gen Z หรือ Millennial ในจีนเนี่ยครับ ตอนนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเลือกรับข่าวสารหรือว่ารับข้อมูลเนี่ยจากตัว UGC ซึ่งหมายถึงว่า
ค่ะ
User Generated Content ซึ่งเป็นคอนเทนต์ที่เกิดจากผู้ใช้จริง เกิดจากการรีวิว
ค่ะ
มากกว่าที่เป็นข้อมูลที่มาจากแบรนด์หรือว่าตัวผลิตภัณฑ์นะครับ โดยแพลตฟอร์มที่เป็น User Generated Content เนี่ยก็จะมีแพลตฟอร์มโต่วอินอย่างที่พี่บอกไปเมื่อกี้
อืม
เป็นแพลตฟอร์มที่เป็นแพลตฟอร์มที่เปิดโอกาสให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถรีวิวสินค้าหรือว่าเล่าก็ได้อย่าง KOL หรือ
อืม
KOC อย่างที่น้องโทบอก
ค่ะก็ถือว่าพวกบริษัทหรือว่าผู้ประกอบการเรื่องความ
อืม
เครื่องสำอางหรืออะไรพวกเนี้ยเนี่ยก็ต้องปรับตัวเนาะ
ครับ ใช่ครับกลุ่มผู้บริโภค
ให้เข้ากับความเป็นออนไลน์ใช่แล้วซึ่งกลุ่มผู้บริโภคเนี่ยจริงๆเราว่าก็เห็นด้วยนะคะเพราะว่าผู้บริโภคโดยเฉพาะเรื่องแบบพวกเครื่องสำอางอะไรเงี้ยพี่ปีคือคน
ครับ
Gen Z เนี่ยถือว่าเป็นผู้บริโภคกลุ่มหลักเลยก็ว่าได้อืม
ใช่ใช่ครับอย่างที่ห้างเราที่มาเดินวันนี้เนี่ยสื่อสร้างเทียนเหอเนี่ยผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่เน้นกลุ่มผู้บริโภคที่เป็น millennial หรือว่า Gen Z เนื่องจากว่าหนึ่งที่พี่เห็นก็คือสีสันสดใสเนาะขนาดส่วนใหญ่เล็กมากขนมเล็ก
อืม อืม
เครื่องสำอางก็ขนาดเล็ก
ค่ะ เล็กก็เน้นความน่ารักพกพาสะดวก
ใช่ใช่
อีกอย่างหนึ่งด้วยพี่ปีคนเนี่ยนิยมสินค้าที่มีกลิ่นหอมคือเหมือนเป็นประสบการณ์การใช้งาน
เป็นกลิ่น ก็คือนอกจากจะซื้อสินค้าแล้วก็ยังซื้อประสบการณ์ของการใช้สินค้านั้นด้วยใช่ไหมครับ
ใช่
ก็คือให้ความสำคัญทั้งคุณภาพและประสบการณ์ด้วยกันจริงๆแล้วก็เป็นบทเรียนสำคัญนะครับสำหรับผู้ประกอบการไทยที่อยากจะเข้ามาในจีนเนี่ยก็ต้องเรียนรู้จากผู้ประกอบการที่อยู่ในจีนด้วย
ค่ะ ใช่ อืม
เนื่องจากว่าผู้ประกอบการในจีนเนี่ยมีการปรับตัวตลอดเวลาให้เข้ากับกลุ่มผู้บริโภคหลักของเขาที่เปลี่ยนไป หรือแม้แต่กลุ่มผลิตภัณฑ์ที่เดิมเนี่ยเคยเน้นกลุ่มผู้บริโภคอื่นๆหันมาสนใจกลุ่ม Gen Z กันเยอะมากเลยนะครับน้องโทอย่างเช่นพวกบริษัทเครื่องใช้ไฟฟ้า
ค่ะ อืม
เนี่ยหลายบริษัทเนี่ยเริ่มทำตู้เย็นใส่เครื่องสำอางแล้ว ก็คือตอบโจทย์ให้กับกลุ่มผู้บริโภคเหล่านี้โดยเฉพาะเลยครับ
ค่ะ
ก็ได้เห็นว่าแต่บริษัทนี้ต่างปรับตัวกันอุตลุดชุลมุนมากเลยครับ
อืม ใช่ใช่ค่ะแล้วสำหรับในจีนเนี่ยนะคะ คน Gen Z เนี่ยมีจำนวนน้อยกว่า 30%ของประชากรทั้งหมดก็จริงนะคะ แต่ว่าเป็นกลุ่มคนที่บริโภค beauty product เนี่ยมากถึง 59%แล้วก็ภายในปี 2025 เนี่ยคาดว่าจะเพิ่มมากจนถึง 60%เลยทีเดียวนะคะเราซึ่งคน Gen Z เนี่ยก็คือ 30%เนี่ยก็จะเลือกซื้อสินค้าออนไลน์ค่ะ
ครับแล้ววันนี้นะครับหวังว่าผู้ประกอบการหลายท่านที่สนใจอุตสาหกรรมเครื่องสำอางหรือว่าอุตสาหกรรมความงามในจีนเนี่ยก็หวังว่าจะมีข้อมูลที่เป็นประโยชน์
ค่ะ
โดยเฉพาะผู้ประกอบการที่ทำผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางเนี่ยอาจจะต้องหันมาให้ความสนใจกับนคร Guangzhou
อ่าใช่
ซึ่งเป็น cosmetic capital ของโลก
ค่ะ
ในอนาคตมากขึ้นนะครับรวมถึงการปรับเปลี่ยนเรื่องของกลุ่มผู้บริโภคในจีนด้วย
ใช่ แล้วสำหรับวันนี้เนี่ยเราสองคนก็ต้องลาไปก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปของเราเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์หรือว่ากด subscribe นะคะ หรือว่าถ้าเกิดมีเรื่องไหนสนใจเป็นพิเศษเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันได้ค่ะ
ครับผมแล้ววันนี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ